คนมีวาสนา นะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ทีนี้ปีนี้จะเป็นปีเผาจริงนะคะหลังจากที่หมดเวลาเผาหลอก 2566 นะคะปีนี้จะเป็นปีเผาจริงค่ะเพราะเผาจริงทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจปากท้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจตลาดทุนตลาดเงินตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตลาดด้านพลังงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าเกษตรนะคะแล้วก็สินค้าเกษตรอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเฟ้อหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นก็จะจับตาปี 2567 ถ้าเกิดทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลรับมือไม่ดีพอหรือไม่ก็คือไม่ฉกาจฉกรรจ์มากพอแล้วก็ความน่าเชื่อถือไม่มีมากพอความเชื่อมั่นไม่สามารถที่จะดำรงได้มากพอประเทศชาติก็จะนำสู่การวิกฤตได้หลังจากเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปอันนี้คือประมาณการโดยคร่าวๆนะคะแต่ขณะเดียวกันพฤษภาคมรัฐบาลประกาศว่าจะมีการแจกดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งข้อที่1แจกได้ไม่ได้ยังไม่ทราบเพราะว่าพระราชบัญญัติเงินกู้ยังไม่ได้เข้าสภาและพระราชบัญญัติเงินกู้นั้นก็ยังไม่ได้ผ่านการปรูฟจากกฤษฎีกาและกฤษฎีกาก็ยังไม่ได้ให้คำตอบกับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงคลังว่านะคะกรณีของการที่จะต้องมีการออกพรบเงินกู้นั้นผิดหรือไม่ผิดหรือชอบด้วยกฎหมายหรือไม่และก็อย่างไรณเวลานี้ยังอมพนำพำพึกกันอยู่ทุกคนนะคะกฤษฎีกายังไม่ได้ให้คำตอบซึ่งกฤษฎีกาคือใครกฤษฎีกาคือเป็นคณะที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายของรัฐบาลทุกรัฐบาลซึ่งกฤษฎีกาจะประกอบด้วยบุคลากรหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้านงบด้านเงินด้านคลังด้านนั่นด้านนี่รวมทั้งด้านกฎหมายซึ่งจะเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่นะคะอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเอาละเรื่องนี้เรื่องหนึ่งส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่านะคะกรณีที่จะต้องมีการ ผลักดันนโยบายให้ได้ภายใน5เดือนแรกนี้ของปี 2567 นะคะหลายคนก็ถามบอกว่าที่ผ่านมามึงยังไม่ได้ผลักดันเลยนะ <laughs> ที่ผ่านมานะมันเป็นช่วงฮันนีมูนเหรอนะคะ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีพักร้อนไปแล้ว2รอบทำงาน3เดือนพักร้อนไปแล้ว2รอบนะคะรอบแรกนั้นก็คือพักร้อนไปภูเก็ตรอบที่2พักร้อนไปหัวหินนะคะนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็น่าจับตามองทีนี้เปิดสภามาวันแรกนะคะเปิดสภามาวันแรกก็ปรากฏว่ารัฐบาลนี่เปิดทำงานวันแรกวันนี้แล้วนะรัฐบาลเขาประชุมครม.รัฐบาลเขาประชุมครม.วันนี้นะคะ ประชุมครม.วันนี้มีสาระด้านครม.อะไรบ้างเนี่ยก็คงจะมีโฆษกรัฐบาลเขาคงจะแถลงให้ทราบใช่ไหมโฆษกรัฐบาลชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมละ แถลงอะไรเป็นมรรคเป็นผลบ้างประชาชนจำอะไรได้บ้างวะเนี่ยนะคะสรุปโฆษกรัฐบาลแถลงไปละนะคะเราไม่ต้องแถลงซ้ำนะคะซึ่งอนุมัติอะไรบ้างเราก็ไม่ทราบนะคะแต่ขณะเดียวกันนะคะโฟกัสไปที่การประชุมสภาวันพรุ่งนี้เพราะว่างบประมาณปี 2567 นะคะจะมีการอนุมัตินะคะ ในการประชุมสภานะคะซึ่งก็จะมีการอภิปรายกันการอภิปรายปุ๊บก็จะมีฝ่ายค้านทั้งหมด 2 3 4 พรรคนะคะซึ่งก็จะต้องมีการอภิปราย ตอนนี้ก็ปรากฏว่าแฟ้มทั้งหมดประมาณ6 7 8 9 แฟ้มนะคะลังทั้งหมดประมาณ488แฟ้มลัง ลังเอกสารงบประมาณนะทุกกระทรวงทบวงกรมมีประมาณ400กว่าลังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายค้านนะคะก็คงจะใช้เวลาช่วงประมาณ7วันที่ผ่านมาก็คงจะนะคะไม่ได้หลับไม่ได้นอนละ7วันที่ผ่านมานะคะถ้าเกิดใครที่ยังไปละลาได้อยู่แสดงว่าไม่อีลังหนังขอบกับอีเรื่องงบประมาณแผ่นดินนะคะยังร้องเพลงได้ยังสบายใจนะคะยังไม่ต้องเตรียมการอะไรแต่ส่วนฝ่ายค้านไม่มีข่าวเลยว่าฝ่ายค้านจะออกมาลีลาดลำวงที่ไหนอะไรยังไงฝ่ายค้านก็นั่งนะคะอ่านเอกสารเพราะว่าเป็นฝ่ายค้านนี่ก็ต้องอภิปรายอย่างหยดติ๋งนะคะเพราะฉะนั้นการอภิปรายของฝ่ายค้านก็จะเริ่มขึ้นวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกส่วนการฝ่ายค้านจะอภิปรายเรื่องอะไรบ้างนะคะปรากฏก็โดนดัก จากท่านประธานสภาบรรณบอกว่า ถ้าเกิดอภิปรายนักข่าวดักก่อนนักข่าวเนี่ยเอาไมค์ไปยื่นใส่ใต้คางทุกคนแล้วก็ถามบอกว่าถ้าเกิดมีการอภิปรายและพูดถึงชื่อทักษิณจะทำยังไงประธานวันนอก็เลยบอกว่าก็ไม่ทำยังไงก็อย่าไปบุกพาดพิงบุคคลข้างนอกแต่ถ้าเกิดว่าให้อยู่ในกรอบของอภิปรายงบประมาณนะคะขณะเดียวกันก็ไปถามนายกไปถามนู่นทำนี่เอาไมค์ไปใส่ใต้คางทุกคนแล้วบอกว่าถ้าเกิดมีการพาดพิงไปถึงชื่อทักษิณนะคะ จะทำยังไงสสฝ่ายค้านจะทำยังไงรัฐบาลจะทำยังไงปรากฏว่าพวกสารพัดโฆษกของฝ่ายรัฐบาลก็ออกมาพูดย้ำดักคอบอกว่า ถ้าเกิดอภิปรายงบประมาณก็ขอให้อยู่ในร่องในรอยของงบประมาณอย่าพยายามในการที่จะออกนอกลู่นอกรอยหรือไปพาดพิงบุคคลข้างนอกนะคะซึ่งทั้งหมดนั้นก็ไม่มีใครฟังทำไมล่ะเพราะว่ากรณีของการอภิปรายพาดพิงถึงบุคคลข้างนอกส่วนใหญ่สสฝ่ายค้านทุกคนจะมีประสบการณ์นะคะ จะมีประสบการณ์คล้ายๆกับใครมีประสบการณ์คล้ายๆกับพรรคเพื่อไทยนั่นแหละทำไมล่ะเอาก็พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านมาประมาณ9ปีทีนี้เวลาอภิปรายปรากฏว่าออกนอกลู่นอกล่อนอกไล่ <laughs> ออกนอกลู่นอกรอยนอกลอกนอกไล่ออกไปเป็นคุ้งเป็นแควตลอดเวลาพวกเธอก็ออกไปเป็นคุกเป็นแควตลอดเวลาตลอดเวลาที่เธอเป็นฝ่ายค้านประมาณ8ปี9ปีอ่ะพวกเธอก็ออกไปนอกลู่นอกรอยนอกล่อง <laughs> ตลอดเวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องกลับเรียนนะคะรัฐบาลให้ทราบว่าเมื่อตอนที่มึงเป็นฝ่ายค้านมึงทำยังไงทีนี้มึงเป็นรัฐบาลมึงก็จะโดนเขากระทำแบบนั้นแหละไม่ต่างกันนะคะทีนี้มันเป็นเรื่องของการอภิปรายงบประมาณก็คงจะไม่เหมือนกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจกรณีอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ต้องเอาคนติดคุกให้ได้เหมือนกับกรณีที่หมอวรงค์เคยเอารัฐมนตรีติดคุกโดยการใช้เวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภารัฐมนตรีที่ติดคุกมีใครบ้างก็มีนายกรัฐมนตรีหนีออกไปคนหนึ่งที่เหลือติดคุกประมาณ8คน9คน10คนฝีมือหมอวรงค์เดชกิจวิกรมใช้เวทีฝ่ายค้านในสภาของประชาธิปัตย์อภิปรายในเวทีของสภาและปรากฏหลักฐานอยู่ในปปช.ปปช.ส่งศาลติดคุกหมดนะคะและที่ติดคุกอยู่ทุกวันนี้ประมาณ39ปี40ปี50ปีบางคน99ปีหมอวรงค์หมดนะคะแล้วก็ฝ่ายค้านในนามของประชาธิปัตย์วันนี้ใครต่อใครอาจจะไม่ค่อยเห็นหัวพรรคประชาธิปัตย์เท่าไหร่เพราะว่ามีฝ่ายค้านในสภาประมาณ25คนนำโดยนายจุรินทร์อันที่2ก็มีนายชวนอันที่3ก็มีนายบัญญัติส่วนที่เหลือนั้นเป็นลูกเด็กเหล็กแดงนะคะลูกคนนั้นหลานคนนี้แล้วก็เข้ามาเป็นสสใหม่บ้างนะเข้ามาเป็นสสเก่าบ้างอะไรบ้างแล้วก็สสเก่าอีกบางคนบ้างอะไรบ้างนะคะโดยสรุปเลยนะคะและมีอีกประมาณ16-17คน นะคะคนก็สงสัยอยู่ว่าอีก16-17คนที่อยู่ฝั่ง ในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาตั้งใจจะอภิปรายไหมหรือว่าเขาแบ่งคิวอภิปรายกันยังไงปรากฏว่าไม่มีขุนพลและไม่มีขุนพลแล้วมึงจะอภิปรายกันยังไงมึงต่างคนต่างพูดใช่ไหมแล้วมึงไม่มียุทธศาสตร์อะไรเลยหรือเปล่าเห็นพี่นฤทธิ์ขำนุรักษ์ออกมาพูดบอกว่าสสประชาธิปัตย์ไม่มีความเป็นขุนพลเขาจะไม่ดันใครเป็นขุนพลเพราะว่าต่างคนต่างก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะอภิปรายเหมือนกันทุกคนดังนั้นจะไม่ตั้งใครเป็นขุนพลไม่มีใครเด่นกว่าใครว่าสละ <laughs> โอเคนะคะก็คงไปติดตามดูในสภาวันพรุ่งนี้มะรืนนี้และมะรืนนี้ 3-4 วันนะคะ 2-3 วันนะคะว่าการอภิปรายจะเป็นอย่างไรส่วนกรณีของสสกุ๊กไก่ เป็นยังไงดร.มัลลิกาส่วนกรณีของสสกุ๊กไก่ก็มีการวางแผนว่าจะอภิปรายงบประมาณหลายแสนล้านนะคะแสนแสนประมาณสัก 2-3 แสนล้านนะคะของพรรคมหาดของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็อภิปรายของกระทรวงกลาโหมแล้วก็อภิปรายอะไรต่างๆซึ่งทั้งหมดนั้นจะมีรัฐมนตรีของแต่ละกระทรวงจะต้องลุกขึ้นมาตอบข้อซักถามตอบข้อสงสัยนะคะของฝ่ายค้านนะคะและกรณีอภิปรายงบประมาณมันจะไม่ดุเดือดเหมือนกับอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณไม่ต้องห่วงว่างบประมาณจะไม่ผ่านมันต้องผ่านเพราะว่าถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ยสสฝ่ายค้านเนี่ยเป็นสสมาจากแต่ละจังหวัดแต่ละที่เนี่ยก็จะโดนประชาชนลุมประชาทัณฑ์เอาทำไมล่ะเอาก็งบประมาณจะต้องเอาไปบริหารแผ่นดินเอาไปบริหารศักยภาพของข้าราชการเอาไปบริหารในเรื่องเกี่ยวกับนะคะการพัฒนาประเทศเพราะฉะนั้นเราจะไปกักงบประมาณไว้ไอ้เจ้าไอ้เรื่องตรวจสอบก็ตรวจสอบไปไอ้เรื่องของการอภิปรายก็อภิปรายไปแต่ขณะเดียวกันมันจะไป โหวตไม่ให้ผ่านงบประมาณอันนี้มันเป็นไปไม่ได้ซึ่งมันเป็นมารยาทนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้กรณีนี้ก็ถือว่านะคะฝ่ายค้านก็ น่าจะเป็นลักษณะของการอภิปรายพอสังเขปพอเป็นพิธีนะคะแล้วก็ จับจุดในเรื่องของการใช้งบประมาณว่าถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะคะพอเป็นพิธีขยี้พอเป็นพิธีจากนั้นก็ผ่านงบประมาณหลังจากนั้นรัฐบาลก็จะต้องเอางบประมาณ 3.4 ล้านล้านไปบริหารจัดการนะคะไปบริหารจัดการ กรณีของฝ่ายรัฐบาลพยายามที่จะมา ดักคอบอกว่าอย่าอภิปรายไปถึงชื่อทักษิณ นะคะอย่าอภิปรายไปถึงชื่อทักษิณซึ่งดร.มัลลิกาขออนุญาตบอกเลย บอกว่าอะไรดร.มัลลิกามึงถึงแน่นอน ทำไมถึงล่ะดร.มัลลิกา ทักษิณอยู่ชั้น14ใช่ อยู่ครบ120วันใช่ แล้วก็อยู่เกินบวกไปอีก7วันเกินแล้วใช่ จะต้องกลับคุกแล้วใช่แต่ทำไมยังไม่กลับ เพราะฉะนั้นเมื่อยังไม่กลับดังนั้นไอ้ที่ยังไม่กลับเนี่ยกินข้าวที่ไหน ขี้ที่ไหน รักษาที่ไหนนอนที่ไหนให้น้ำเกลือที่ไหน แล้วก็ยาเอาที่ไหนกินแล้วก็ห้องนั้นพัดลมที่ไหนเปิดแอร์นั้นที่ไหนเปิดโดยสรุปแล้วงบประมาณเนี่ยที่เกินจาก120วันใครจ่ายไม่ว่างบประมาณนั้นจะเป็นเงินกี่ร้อยกี่บาทก็ตามแต่ใครจ่ายเพราะฉะนั้นก็ต้องแชร์ต้องไปดูว่างบประมาณนั้นเป็นงบประมาณของกรมราชทัณฑ์หรือเป็นงบประมาณของกระทรวงยุติธรรมหรือเป็นงบประมาณกลางของสำนักนายกรัฐมนตรีหรือเป็นงบประมาณของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเป็นงบประมาณของโรงพยาบาลตำรวจเป็นงบประมาณของอะไร หน่วยงานนั้นก็จะต้องถูกอภิปรายงบประมาณเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสสฝ่ายค้านฉลาดแฉลม <laughs> หลักแหลมนะคะก็คงจะต้องนำเรื่องนี้ไปอภิปรายแน่นอนซึ่งไม่อภิปรายไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณดูปากมอลลี่นะคะการที่นอนชั้น14เกี่ยวข้องกับงบประมาณค่ะการที่นอนรักษาอยู่ที่ชั้น14 120วันเกี่ยวข้องกับงบประมาณแน่นอนค่ะจบนะคะข้อที่2ถ้าเกิดใครที่ฉลาดอีกนิดหน่อยซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าสสกุ๊กไก่เขาจะจับประเด็นนี้ไปไหมนั่นคืออะไรนั่นคือ 5,000 ล้านที่ ประธานซอฟต์พาวเวอร์คุณหนูตุ้งติ้งซึ่งมีแค่ตำแหน่งประธานซอฟต์พาวเวอร์ที่นายกรัฐมนตรีจู่ๆก็ตั้งและไม่มีราชกิจจานุเบกษาประกาศไม่มีนะคะกฤษฎีกาฉบับใดประกาศไม่มีพระราชบัญญัติอะไรรองรับ แต่ปรากฏว่าอนุมัติงบประมาณ 5,000 ล้านเอาไปทำซอฟต์พาวเวอร์เอาไปปล่อยเรื่องหนังสร้างหนังเรื่องสร้างนั้นสร้างนี้ซึ่งไปขูดงบประมาณออกมาจาก 3-4 กระทรวงไอ้ 3-4 กระทรวงนั้นนะคะขูดงบประมาณออกมาเพื่อให้ตุ้งติ้งเป็นประธานเคาะในการอนุมัติงบได้เหรอ ได้เหรอแล้วอธิบดีกรมไหนปลัดกระทรวงใดและรัฐมนตรีกระทรวงไหน ปล่อยให้ตุ้งติ้งซึ่งเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์ แต่ขณะเดียวกันไม่ได้มีอำนาจตามพระราชบัญญัติไม่มีอำนาจตามราชกิจจานุเบกษาสามารถอนุมัติงบประมาณเหนือจากรัฐมนตรีได้โดยใช้นะคะตำแหน่งที่นายกรัฐมนตรีตั้งผิดถูกอย่างไรก็ตามแต่อย่างน้อยที่สุดจะต้องได้รับน้ำเรียงเสียงปากการอธิบายจากนายกรัฐมนตรีเพราะอะไรเพราะนี่เป็นการอภิปรายงบประมาณแล้วคุณหนูตุ้งติ้งเกี่ยวข้องกับงบประมาณไหมเกี่ยวข้องกับงบประมาณหรือไม่คุณหนูตุ้งติ้งอนุมัติงบประมาณ 5,000 ล้านโดยที่ไม่มีตำแหน่งแห่งหนอะไรดังนั้นคุณหนูตุ้งติ้งก็จะต้องถูกอภิปรายและอาจจะมีสสพวกพรรคเพื่อไทยลุกขึ้นบอกว่า ขอประท้วงค่ะท่านประธานสสเพื่อไทยขอประท้วงค่ะท่านประธานเป็นการพาดพิงบุคคลภายนอกเป็นการพาดพิงบุคคลภายนอกประธานก็จะต้องวินิจฉัยในทันใด บอกว่า ไม่ใช่เป็นการพาดพิงบุคคลภายนอกแต่เป็นการพาดพิงนายกรัฐมนตรีดังนั้นนายกรัฐมนตรีต้องเป็นผู้ตอบนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงภารกิจของตุ้งติ้งนั่นเป็นการอภิปรายนายกรัฐมนตรีและเป็นการอภิปรายงบประมาณที่ทำโดยนายกรัฐมนตรีเพราะคุณหนูตุ้งติ้งใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีที่มอบให้นั่นคือการไปนั่งตำแหน่งประธานซอฟต์พาวเวอร์อนุมัติงบประมาณเพราะฉะนั้นการอภิปรายงบประมาณเรื่องนี้จึงเกี่ยวข้องกับคุณหนูตุ้งติ้งชัดเจน โอเคนะจบไปนะ ถ้าเกิดไม่มันตามนี้เดี๋ยวดร.มัลลิกาจะมานั่งอภิปรายนอกสภาให้พวกเธอฟังเองถ้าเกิดสส150คนของพรรคกุ๊กไก่ ใส่ใจแค่จะไปเสียบร่วมรัฐบาลกับเขาโดยที่ไม่ใส่ใจในการที่จะอภิปรายแม้กระทั่งงบประมาณ เดี๋ยวฉันอภิปรายเองข้างนอกสภาแล้วถ้าเกิดว่าพรรคประชาธิปัตย์ 16-17 คนไม่มีขุนพลในการที่จะอภิปรายงบประมาณ ตั้งใจแค่จะไปเสียบร่วมรัฐบาลกับเขาจะเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวดร.มัลลิกานั่งข้างนอกสภาแล้วกูอภิปรายเองเดี๋ยวจะอภิปรายเองโอเคนะคะจบนะคะเพราะฉะนั้นรอดูวันพรุ่งนี้ก่อน2 วันนะคะถ้าเกิดพวกคุณไม่อภิปรายเดี๋ยวดร.มัลลิกาจัดให้แล้วจะได้รู้ว่านะคะฝ่ายค้าน มีศักยภาพหรือไม่สมควรจะเป็นฝ่ายค้านไหมหรือว่าสมควรจะไปเป็นร่วมรัฐบาลนะคะถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายค้านแล้วเราไม่ได้ค้านอะไรอย่างสมเหตุสมผลเราก็จะต้องไปร่วมรัฐบาลนะคะพวกเธอก็ไปร่วมรัฐบาลไปเถอะนะคะให้ประชาชนเขาค้านเอาของเขาเองนะคะแล้วก็ให้มวลชนข้างนอกเขาตบเท้าค้านของเขาเองนะคะตรวจสอบรัฐบาลด้วยตัวของเขาเองนะคะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะตามนั้นนะโอเคนะคะตามนั้นนะคะตามนั้นนะคะเอาต่อไปเรื่องที่2ปรากฏว่าทุกคนก็อวยพรปีใหม่กันนะคะอวยพรปีใหม่กันล่าสุดนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการใส่เสื้อเหลืองนะคะทำงานวันแรกนะคะปรากฏว่าก็ลุกขึ้นมานะคะอัดคลิปอวยพรปีใหม่นะคะอัดเทปอวยพรปีใหม่ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการอวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งประชาชนนะคะก็แห่แหนแตนแต้นะคะไปนั่งทวิตนั่งฟังกันว่านะคะ นายกรัฐมนตรีนะคะได้อวยพร ปีใหม่ให้กับประชาชนคนไทยได้ชื่นมื่นหัวใจอย่างไรนะคะนู่นนี่นั่นนะคะ